รถใช้งานนะครับ ใครหาอยู่จัดเลยครับกับนาวาร่า 2.5e นะฮะปี 2018 ครับค่างวด 5,000 บาทนะเป็นไงวัยรุ่นนะฮะรถทำมาหากินกระบะสร้างตัวนะคันนี้เลขไมล์45,000 โลนะครับ เป็นตัว 2.5e สีเทานะครับผมแบบนี้ล้อนะครับเป็นล้อเดิมโรงงานกระจกเป็นโครเมียมนะฮะภายในสวยเลยเบาะสีครีมนะครับแคปเปิดได้แบบนี้งวดละ 5,000 บาทนะฮะเงินสด 299,000 บาทนะเลขไมล์ก่อน 45,000 เฮ้ยตอนนี้มีกล้องถอยด้วยลืมโอ้โห นี่ดู ไม่ไงงวด 5,000 มีกล้องถอยกระจกไฟฟ้านะครับ นี่ ตัวถังบอดี้เดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะรถเข้าใหม่ครับดูท้ายเดิมๆเลยครับเม็ดอาร์คนี่ดู อาร์คเดิมโรงงานชัดเจนท้ายสวยๆ นะครับ มาดูแคปฝั่งซ้ายนี่โอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบ นะน็อตประตูไม่แกะไม่ถอดเดิมๆโรงงาน นะฮะเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง มาครับ ห้องเครื่องของเรา เปิดยังไงล่ะบัดนี้ นะครับน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะฮะแก้มเดิมไม่แกะแก้มขวาไม่แกะนะครับสติกเกอร์มกอยู่ครบแบบนี้ สนใจรีบจับจองนะฮะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านแล้วจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแจ๋ว